นี่เป็นเจดีย์อยู่วัดหลวงปู่นาคครับ มาเด้อ มากราบมาไหว้ มาแวะวัดหลวงพ่อนาค อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ ละปลาหลายแท้ ครีเอเตอร์เราถ่ายลงไป พยายามเข้าไปเบิ่งครับ ไปทางในไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ ผู้ข้ามาหลายเทื่อ บ่ทันเข้าไปจักเทื่อทางในนี่ อันนี้คือเรือนแก้วพระอุปคุต 80 ปี สมเด็จพระพุฒาจารย์เกี่ยว อุปเสนมหาเถระ สร้างเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2550 ครับพี่น้องครับ ถ้าเข้าไปเบิ่งทางในครับ คือทางในครับ สวยงามครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้วัดหลวงปู่นาค อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับ กราบครับ จ้า พี่น้องเบิ่งรอบๆ เขาอยากนั่งคือกัน ไม่เวลาได้มาเสียชม